ค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกัปตันดัมซิ่งนะคะ ตอนนี้เราก็กลับมาจากอำเภอกุสุมานแล้วนะคะสามสาวเนาะ เมื่อกี้ก็ขี่มอไซค์นะคะ ไปคนละคันนี่
ใช่
ล้างดีกว่านะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พ่อไปไหนมารู้ไหมเมื่อกี้
พ่อบอกว่าไปซื้ออันที่น้องปอนอยากกินเพิ่น
ไปไหน
ยุยถูกใจพี่บ่าวมากเลย
เหรอ
ซื้ออะไรอ่ะ
ไปบอกพี่บ่าวนะพ่อซื้อมาให้น้องปอน
ใช่ไหม
ใช่
ไม่แกหิ้วไปให้พี่บ่าวเลยเมื่อกี้
นะเมื่อกี้พ่อบอกซื้อมาให้น้องปอน
ใช่ไหม
เนี่ยเข้าแล้ว
ถูกใจพี่บ่าวเลย
อะไรอ่ะ
ซอยจุ
พี่บ่าวไม่รอกินกับเราแล้วอ่ะ
เอาเลย อ้าวพี่บ่าวไม่กินแล้วไม่กินอีกแล้วเหรอ
ถ้ามีซอยจุ
ใช่แต่ว่าไม่รู้เยอะไหมนะเห็นแวบๆแกบอกว่านะแล้วก็ถามพ่ออ่ะพ่อซื้ออะไรมาพ่อว่านั่นแหละ
แต่ถ้าเป็นซอยจุ
สวัสดีค่ะช่อง NGCU ค่ะ
เขาคือถ้าเอามาลวกด้วยอะแบ่งลวกด้วยจะดีนะ
ได้ยินว่าพี่บ่าวว่าน่าจะแบ่งลวกอยู่
เหรอ
ใช่
อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวพี่ไปเคลียร์หลังบ้านเดี๋ยววันนี้ให้เป็นน้องๆแล้วกันนะ
โอเคเดี๋ยวน่าจะมาทำกันตรงนี้หรือเปล่า
อ่า เหรอ
ไม่แน่ใจ
อ่าแล้วเก็บเคลียร์เก็บ
อ๋อถ้าเป็นซอยจุอ่ะพี่บ่าวเพราะว่าแกทำขมอร่อย
ใช่
ใช่แต่แกเดี๋ยวแกก็มาทำแจ่ว
โอ้ที่ทำดีกว่าไม่อยากเห็นพี่บ่าว
เอ้า <laughs> เฮ้ย
เดี๋ยวไปล้างผักก่อนนะ
โอ้ซอยจุมีถั่วนี่เข้ากันมากเลยนะ
เหรอ
ใช่
เอาไว้ให้แกอันหนึ่ง
อ่ามีผักไม่อะไรให้เพื่อนแล้วนี่ทีนี้
โอ้ร้อนร้อนมากเลย เดี๋ยวขออนุญาตถอดหมวกก่อนนะ FC
ว่าจะตำแตงตำหรือเปล่า ตำดีไหมน้อย
เริ่ม โอ้โห
หึ
ฮะ
เราตำดีไหมแตง
มีเมนูอะไรบ้างพี่ปอ
ก็เนี่ยผัด ที่ว่าจะใส่กะทิ ผัดไก่
แกงไก่เหรอ
ใส่ถั่วใส่กะทิ ใส่ปะ
เอาเมนูผัด
ผัดพริกแกงนะผัดพริกแกงไก่
อ๋อผัดพริกแกงใส่กะทิ
ใส่ถั่ว
โอ้ยใส่ถั่วใช่ได้ ไม่ได้ใส่กะทิ
ใส่กะทิ ใส่ก็ได้ใส่เลยพี่ว่าใส่อ่ะมันนัวกว่า
ใช่ไหม
อืม
ใส่กะทิ
อืม
อ๋อได้
หรือไม่ใส่ก็ได้
เอา <laughs> อะไรเนี่ย
อ้าวยังไง ใส่ไม่ใส่ใส่ไม่ใส่
ถ้าใส่สีมันสวยไง
อ๋อ
แต่ถ้าเราเน้นประหยัดเราไม่ใส่ก็ได้
ใส่ถั่วหรือมะเขือ
มันมีมะเขือ
เหมือนจะมีเนาะพี่ปุ้ย
มะเขือมีมะเขือมันอยู่ในถัง
ถ้าเรามีของเก่าเราใช้ของเก่าทั้งหมดก่อนดีกว่า
ใช่มันจะเน่า
งั้นเราก็เก็บถั่ว
งั้นก็แกงกะทิไก่
เดี๋ยวไปล้างไก่ก่อนนะ
จัดได้ เข้าครัวกันค่ะ FC ครับ
หึ
เสียกับมีดหน่อย
เดี๋ยวเขียงใช้อยู่ครับอันนี้พี่บอลสับเลย ไอ้โต้สับเลย
สับเลยเหรอ อุ้ยไม่เคยสับสักที
ถนัดอีซ้ายเหรอ
ใช่ ใช่
สับจากฝั่งนู้นมาเดี๋ยวไม่มีที่จับสับ ใช่ปิ้นขึ้นอ่ะปิ้นขึ้นเออ
สับเลยเหรอ
ใช่ เอาอะไรเอาแบบทีเดียวขาดอ่ะ ใช่
เห็นไหมพี่กรสั่งเห็นไหม
ไว้ใจพี่กรณ์
ฮะ
เคียงใช้อยู่ครับ
กัปตันมาเอาเขียงกับมีด
รอสักครู่ พี่บาวเลยสั่ง เอาอุปกรณ์ไปทำ แซ่บกันแล้วนะฮะ
ใช
เอาไปทำซอย่
เอา มีด ขอมีดสีม่วง
ฮะ
ขอมีดสีม่วงจ้า
เอาคมๆก็ได้
ฮะนี่แหละ อ่ะ
กลัวไม่คมเหรอกัปตัน
เออ
ไม่กล้าฟาดแรงๆเลยกลัวมันหลุดมือไปโดนคนอื่นแย่เลย
โอ้โห ขนาดนั้นเลย
ใช่ มันหนักเลยนี่โจ้ไม่เคยใช้ หลุดไปโดนชาวบ้านนี่ช่วยเลย คิดถึงหน้าพี่บ่าวเข้าไว้
โอ้ยมดกัดเลย ข้างล่างที่ร้านพี่เอกก็มีเมนูเด็ดนะคะวันนี้
ไม่รู้หนุ่มๆเขาสนใจเมนูเราหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ นะ แล้วก็ทำเนี่ย วันนี้มีเมนูถูกใจพี่บ่าวนะฮะ ก็หลายๆคนด้วยเนาะใช่ไหม ของชอบพี่กรณ์ด้วยพี่ก้าวนี่โอ้โห
มาทำงานแล้ว
ตั้งแต่วัวมาผูกอยู่ตรงนี้เล็งอยู่ตั้งแต่วันนั้นอะ
แต่กินเยอะปวดท้องนะไอ้ซอยจุเนี่ย
เหรอ
ถ้ากินหลายๆคนมันก็เฉลี่ยเฉลี่ยกันมันก็จะไม่เท่าไหร่ แต่ถ้านั่งกินเป็นโล2 โลนี่เอาแล้วปวดท้อง
เหรอ
แล้วแต่คนนะ เราจะตำถั่วดี ล้างอีกไหม เอาไหมล้างอีกไหม
พอแล้ว
น้ำจะ งั้นเดี๋ยวเราตำถั่วนะ
เลย
อันนี้น้ำเอามาไว้ล้างผัก
มะเขือซื้อมาเหรอพี่กุ้ย
มะเขือ
กับ
จ้า
อ๋อ ได้ไหม พอไม่มาแกะ
ทำยังไงให้มันไม่ดำนะ
อะไรก็แช่เกลือ
มะเขือแช่เกลือ
อ่ะฮะ เวลาเราใส่ก็ต้องน้ำเดือดเดือด แบบนี้ใช่ไหม แช่น้ำเกลือ มาเดี๋ยวตั้งเตากันเลยนะคะ
ไหนกระเทียมพี่ปุ้ย
อยู่นี่
เนาะขอหน่อยสักสองหัว เลือกพริกก่อน
มา อันนี้ก็ ตั้งเตาแล้วนะคะ พริกแกงพริกแกง
โอ้โหตั้ง 13 นาที
พริกแกง พริกแกงกะทิ
โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ
แช่พริกกล้วยด้วยนะ
สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ผมค่ะ เดี๋ยวนะ เอาไปค่ะ
ปึ๊บ
จ้ะ
อ่ะ FC
แล้วน้องไอจะเอาอะไรโรยหน้ามัน
นี่ก็
มะเขือเหรอ
พริกก็ได้พริกแดงพี่ปอย นี่ แกงไก่ เมนูมื้อเที่ยงนะคะ วันนี้ก็จะเบาพริกเนาะเพราะว่ากลัวหลานๆเนาะ กินด้วยไม่ได้นะคะ FC นี่เดี๋ยวก็รอมะเขือเทศเอ้ยมะเขือเปราะสุกนะคะแล้วก็จะปิดเตานะคะแล้วก็จะเตรียมมื้อเที่ยงกันเลยนะคะก็เป็นแกงกะทิไก่นะใส่มะเขือเปราะ อ่ะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ